สบายดีกาทักทายสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีเอฟซีเบิร์ดสุขสุขคนเดอ้อยินดีตอนท้าขาสู้่องหลวงตายสาวราวคือเก่าเดอ้อพี่น้องตอนนี้หลวงตายสี่โรไปใส่งูเราไปใสง่งู่หัวหน้าหลังจากบ่วยโรคมากหัวหน้าเฮงกะเขากะเขี้ยวงามขนาดพี่น้องเลยอ่าสีไปใสง่งูเบิรงนเนาะตอนนี้หลองตายกัไร้ควห้ามกลับปรหลกใส่กันเพื่อสิเอาไปอ่าเลาะ ลอกกุ้งเขาเขางูพี่น้องมันสีดึงดูดกุ้งน้ราะว่ามันหอมเด็อันนั้นประแดกกับฮัมมันหอมเราเียอน้อง,งตายสิให้เบิ้งพี่น้องสําหรับผู้ใดบ่เคยใส่เอาสูตรนี้ไปใส่เบิ้งรับรอกมีกุ้งเขางูแน่นอนพี่น้องแต่ว่ามันถือกับลักเขาน,นะ <g oda> ตอนนี้น้องตายกับโรมาหัวหน้ากับอีพออีพอกับจูบนามทั้งนั้งคน,งนงเลยเนาะบ่ได้ไปใส่จูบตอนนั ก่อนไปทำส้มฝากก็ใดกดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้นลูกตาเด้อนี่กับเครื่องงูเนาะงูกับงูกับห้ามกับปลาแดกขัวเนี่ยเดียบเราะดอไอหมอกยี่พอเอาหนามขึ้นกับชิมี่ในห้องแบบนี้แหละนี่พี่น้องนี่ป่ะจะเว็นกระเดิ่อตกหุ่ะ ปอมนะพี <Okay. S 1> ่น้องไียกว่าเงียงีเมื่อคืนก็เห็นได้หนโอ้ไปละเรียวมาแดงสีแดงมาเงียบกับปอมม้อเนาะเดี๋ยวผ้าไปดอกเบิ่งบอนใส่เนาะบอลมันนี่หนามบอนมันโซงชิบีกุ่งเะไรพี่น้องไปดอกเบิ่งก่อนมาจังมึไปมาสีใส่ไปเลยได้ดอก บอนมันเกลืสซีมิเนี่ยบอกระรังอะไรเนาะดูหนะ พ่นอย่าี่นองเขาพ่นนี่าว่าวกี่วได้เาเอ่าให้มันพ่นมันพ่นมันเขาตัวแข็ง นี oh, bon ่น ah ้ำเดิมกวใส่บ pa oh, ่อนี่บ่าทำไมกว่อหาบอนใส่เดี๋ยวนอกตายสิมวนสิมวนป่าไปแต่ต่อนด่ก็ก็ก็อดีตูด้่นี่อ่าทอ ต้องห้าบอลใส่เพราะว่าเขาใส่ตัดหนาพี่น้องก่อมันคบอบริใส่เขาใส่ก่อนเ้าเออโอออห้าบอลใส่เพรา,ะ,ะ,าะท่านใดนา่ก็จะเป็นสางนนอ่สางยนี่ทา้งนังนี่นนนน Cái lỗ kia phát từng ba đợi Phát anh đi phát Thật ngang bà Ủa thì để mặc hoa điện kìa Mặc hoa điện đi em dạy ổng mặc hoa đi Mặc hoa đi cơ cơ Kìa sổm Ủa thì ngang đi Thôi bên anh tóc dây tà Nhi Ơ đèn bà là cái chiếc đâu มาหัวดิกนินตื่นจะนอนใหม่ๆมากมากินส่วงตานอนขนาดเออเออเออเน่หะวันใสอันนี้ก็จะเป็นงูขเขาจะใส่ก่อนเห็นไหมนี่ตั้งแต่นี้นนงูเนาะงูเขาใส่ก่อนแล้วลองใส่กินมาหัวดิก่อเฮ้ยอ,อ๋ะสม ก็จะใส่นะแล้วบอกงูก <esse. S 2> okay. um, ็จะตั <mam am vegetarian> ้งดังใส่ใส่ตัดแบบนี้มันมีโอกาสถือได้พี่น้องถือได้อันนี้น้องใจสีมาใส่น้ำหลังเนาะแต่ว่าไปใส่เบื้องหน้าเบื้องหน้าตัวเองนี่แหละนี่ก็หน้าตัวเองคือกันแต่ว่าทั้งคางมันสีไปใส่หนาหอนี่แหละเอาหนามเขินมาหน้าแสงก็เอาขึ้นตาหนี่แหละ Ừ. nhà cả mấy kia mấy ngoài cái kia theo này cả lai vô bọc cậu น้ำมันบกนี่มาซาปลามาซาปลาแถวนี่ไล่จะปลาอะไรเงี้เราเออปลาปากหน้าปลาปลากระเเยงปลาคอเนาะเอาขึ้นไปมุกกินในทางผ่านก็จะเป็นหน้าข้าเจ้าจก็เขาเป็นสชาวท่านกันข้าเจ้าดำน้ำดังเลยข้าเจา้าดำเอาเลยข้าเจา้าดำน้ำดังเถอะมันบ่มีหนอะอันนี้น้องไตจูบเอาพุ่มไม้แถวนี้แถวหัวหน้าก็สิไลเห็นบอลจีไส้เดียวนาะนี่นี่ก็คือบอลน,น้องไตสีใส้ ใส่บอลนี่นโอ้น้ำขึ้นมาหลายแ่ปะนีน้ำอ้น้ำน้ำปลาดุน่ใส่บอนี่เลยพี่น้างเดงูก็เอามาไหวเลยเนาะนี่เจยวสิมาใส่เวล่บาร์มันติดถือถืออื่นเศ้าคนเด็กจ้ีได้ไม่ยามใส่บกางขึ้นนี่บอกกทมคนผักกำนาปะ พี่น้ต้อนนี่้องตายสิมาตัดเอาใหม่ก่อนตัดเอาใหม่ไปซักลักเนาะอย่าแตนกับปะนะเจะมาเห็ดสักซักเห็ดลักก็มาซักลักมันสิมาอยู่เนี่วิธีจะ่โอ้โอ้ปลาพี่น้องว่าตัวปลาปะนาวอันนี้ได้หนิก็ได้แหละอันนี้ได้หนิยังเข่าหรอนี่

จัน้ำเจียบเลยไรักตัวงโอ้ขนาดว่าบบตันได้ใส่เงือยังเขาบอกได้ลายนึงมีเรื่องคนละโซนหนุ่น ลมเพื่อให้มันแฉบโอู้น้ำขึ้นมาไแต้ว่าปอาโทรผีหนองน้ำปักตีนหน่อยได้โอ้น้ำปลาดุกปอดปวดได้ยามมาได้นี่ไปที่ใส่ใส่อันนี้เนาะใส่เหยื่อกระซีแดดเข้าไปไดในในด้วยโบได้เอาไว้นอกไป ว่าตะกี้ว่าท่านจักเลยหูหอมขนาดเลยนานก็ยังหอมกุม่งเอ,อ้อหอมกุ่งมันจะหอมจำได้กุ่งหนีนอ้อยยงอ่ะแต่กกับไปด้วยเอาเข่าโกนกูได้มั้ยเอาเข่าโกนเหรอ cùng ừ, rồi, ăn hầm <laughs> <Nhìn> này, sẽ má để không bỏ lỡ những theo là anh <laughs> bớt rồi nắc Nè, bớt tôi đi rồi Bây giờ thì Tát cung, mắt hạp bậy Các ừ, có có bộ này ngã đợi đâu เดี๋ยววัตตนนี้โอเคแหละเดี๋ยวนี่จะถามเพื่อนวัตตนนี่นะชิโนะผู้เขาก็ง่ามง่ป่านนียังสื่อพูดมาอีกสองสอบพูดไอ้ยพามาให้เสียมาบ้านที่อีกมันได้เขาได้ด้ายนี่เนาะปลาก็มันถือวัตกะจีลอยไปตะพี่แหละแต่ว่าใส่ตัดหนาตัดดังใส่แบบใส่ตัดห้องด้วยชิโนงแต่ว่าใส่สวนโคตรสวน เดี๋ยวลองใส่ขึ้นเมื่อก่อนขึ้นว่าฝงผงง้อสออีพอกันแาเนี่ไปอันนี้เป็นเสียงรับคู่บาเปิดเปิดอยู่บัดบุญบ,าบ้ญบานสสโอนาตาน้องมันนี่หากบ่ไดไปหรอกราอแรกอีพอก็อีแม่สิไปกินสิคนบะฉันไปคำนัีนเวนาอ Uh, หอนขนาดเป็นเห็ดบุญมาสิไปเห็ดบุญแล้ว่อแค่สิอีแม่ชาไปดูบ่มวางเือบวางเต้อหน้องตายสิไปเองวังเต่าอี่แม่แล้วก็มวยไปแล้วก็ไปเองก็อีพอเห็นบ่เข่าอนี้เนาะพี่น้องนี่มันปนกันะ่ะมันอ่านมันแข็ง อโออีบอยยังคุดเป็นไงอ่ะขาักาตนเกิด อ,อีพออยังประเเขื้นปานิคมนะนักพูดเป็นไงอยู่พี่น้่ง và ạ หนึ่งเ้าก็หนึ่งเสาจะเป็นเป็นโดอีหยังกี่ดอกเลยกินยากะลอกมาเบิดกะยังคือเก่าอยู่ว่าสีดีขึ้นกดบ๋ยวพอดีก็คือตอนนี้น้องตาก็ขึ้นเนาะพี่น้องเพราะว่ามันคำพี่ตบาถารุ่นกันมืออื่นเนาะว่าสีด้หรือบ่ได้เบิดเท่านั้นแหละ ก่อนเสาวเดียวน้องตายสิลูกมายานตะลึกขั้นยานมเลิกยานเขามารักยามก่อนเนาะทาดุนกันมืออื่นสั้นแบบคลิปนี้ก็สิขอจบเพียงสวีเด้อฝากเป็นกำลังใจก็ได้ก็แชร์ก็ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องตายเด้อบ๊ายบาย